สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรอยากมาคุยเรื่องที่ทุกคน จะว่าทุกคนก็ไม่เชิงเนาะหลายหลายคนเจอปัญหา เข้าบ้านเพื่อนไม่ได้บ้างเข้าไปแล้วไม่เจอช่องทางในการคอมเมนต์บ้าง คืออยากแนะนิดนึงก่อนอื่น เวลาเราใช้โทรศัพท์ เราต้องปัดข้อมูลเก่าออกนะคะ ถ้าเป็นไปได้แต่ละวันแต่ละวันควรจะรีเซ็ตเครื่องสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปใช้ในวันต่อไป อีกข้อสำคัญมากเข้าไปปั๊บ ไม่ว่าเราเข้าไปบ้านใครก็แล้วแต่เนาะ ปกติมันจะปรากฏช่องทางในการคอมเมนต์ มันจะขึ้นตั้งแต่วิดีโอช็อตไลฟ์สดชุมชนแล้วแต่บ้านนั้นๆ ตั้งเอาไว้เนาะ แต่บางกรณีไม่เจอ ถ้ากรณีที่ไม่เจอ ให้เราจิ้มไปที่โปรไฟล์รูปเจ้าของบ้านเนาะ พอจิ้มไปแล้วปั๊บ มันจะปรากฏให้เราเห็นว่ามีอะไรบ้างให้เราเลือกสิ่งที่เราต้องการเข้าไปดู สมมติว่าเราต้องการเข้าไปดูชุมชน ก็กดที่ชุมชน ถ้าต้องการดูช็อตก็กดไปที่ช็อตหรือดูคลิปก็กดไปที่คลิป ถ้าไม่ดูคลิปอยากดูไลฟ์สด ก็เข้าไปในช่องไลฟ์สด แล้วก็จิ้มกลับไปที่โปรไฟล์อีกครั้งหนึ่งจะปรากฏช่องทางให้เราได้คอมเมนต์เนาะพอเนี้ยเจอมาทุกรูปแบบละ และเจอเป็นคนแรก ๆด้วย เพราะโทรศัพท์พอน่ะมันหลายเครื่องและแต่ละเครื่องอะ memory หรือว่าหน่วยความจำจะไม่เท่ากันอย่างเครื่องเก่าเนี่ย เราใช้มานานเนาะข้อมูลก็เยอะพรก็พยายามคลิปเอยวิดีโอเอยที่ถ่ายถ่ายไว้ก็พยายามเอาออกลงแล้วก็เอาออกบางทีมันก็เหลือค้างอยู่บ้างรูปบ้าง อะไรบ้างยิ่งเครื่องที่ใช้ไลน์อ่ะเป็นเครื่องของเจ้พรออนทัวร์เนาะใช้ไลน์ด้วยใช้เฟซด้วยเครื่องนั้นน่ะรับส่งงานติดต่อ คือทุกช่องทางในเครื่องนั้นน่ะเพราะฉะนั้นเครื่องนั้นจะมีปัญหาเยอะสุด เพราะเราใช้เยอะ ยิ่งใช้เยอะมากเท่าไหร่ข้อมูลหรือหน่วยความจำหรือ memory มันจะเต็มเร็ว และเครื่องมันจะ error ให้ทำแบบนี้นะคะ ตามที่พรแนะไปเนาะว่าเราควรจะทำยังไง หรือถ้ามันไม่มากไม่มายอะไรเราแค่ เข้าไปปั๊บจิ้มที่โปรไฟล์เจ้าของบ้าน ทุกอย่างจะปรากฏเอง เราไม่ต้องไปเลือกเหมือนที่พรแนะ ก่อนหน้านี้ค่ะ คือไม่ต้องทำละเอียด แต่ถ้าทำแล้วยังไม่ได้ก็ต้องทำ ขั้นตอนที่สองคือเหมือนที่พรบอกอะ จิ้มแล้ว พอมันจิ้มไปที่รูปโปรไฟล์พอมันปรากฏปั๊บ มีอะไรบ้าง ตั้งแต่ช็อต คลิปไลฟ์สดชุมชน แล้วก็เลือกเนาะบางบ้านเขาจะตั้ง playlist ไว้ด้วย อย่างบางบ้านก็ไม่มี ถ้าเราจะเข้าไป playlist ใช่ไหมเราก็กดไปตรงคำว่า playlist มันจะร้อยเรียงคลิปต่างๆเอาไว้ เพื่อทุกคนจะได้สะดวกไม่ต้องดูทีละคลิปทีละคลิปไงบ้านไหนที่มันมี playlist แล้วคนที่ทำ playlist เหมาะสำหรับที่จะ คนที่ทำเวลาและก็มีเวลาไลฟ์สดน้อย แนะนำให้ทำ playlist ด้วยเด้อ พรก็พูดเรื่องโน้นออกมาเรื่องนี้เนาะ คือไอเรื่องที่เข้าบ้านเพื่อนแล้วไม่มีช่องทางไลฟ์ไม่มีช่องทางในการคอมเมนต์เนี่ยลองทำตามที่พรบอกเนาะถ้ามันไม่ได้จริงๆทำทุกอย่างแล้วไม่ได้ ให้ไป reset เครื่อง แสดงว่าเครื่องของคุณน่ะมันเริ่ม error และ หน่วยความจำ มันเต็มอะ memory มันเต็ม มันจะทำให้เลอะเลือน อีกอย่างที่จะฝากก็คือเรื่องที่คนที่ทำเวลาอยู่นะคะ หากเป็นไปได้กรุณาร้อยเรียงคลิปไลฟ์สดอะไรต่างๆของคุณที่อยู่ในช่องคุณน่ะเอามาร้อยเป็น playlist เอาไว้ เพื่อนๆว่างๆตอนไหนไม่ว่ากลางวันกลางคืนกลาง ตอนไหนก็แล้วแต่ที่เขาสะดวกที่เขามีเวลา เขาก็จะเปิดทิ้งไว้ให้คุณ คุณจะได้เวลาเยอะ เยอะกว่ามานั่งไลฟ์สดอีก ไลฟ์สดบางทีเพื่อนไปได้5 นาที10 นาทีเขาก็ออกเพื่อจะไปแว้นบ้านอื่นๆ แต่ถ้าทำ playlist เหมือนที่พรแนะนำเนี่ย เขาจะอยู่ให้คุณจนเต็มเวลา เพราะเขา เป็นเวลาที่เขาสะดวกแล้วอย่างบางคน ก่อนนอนอย่างเงี้ย เครื่องเขาว่างแล้วเขาจะนอนแล้วใช่ไหม เขาก็เปิดไว้ให้คุณยันเช้าอ่ะ มันก็เล่นของมันไปเรื่อยๆ ถ้าเล่นจบแล้วหมดแล้วมันก็ รีกลับมาใหม่อีก มันจะเล่นวนอยู่แบบเนี้ย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราเล่นอยู่บ้านเดียว5 วัน 7 วันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวทาง AI YouTube ก็ เขารู้เท่าทันว่าเราตั้งใจปั่นตั้งใจ ทำเวลามันก็ไม่ได้ คือเราอะต้อง กระจายอย่าง3 วันและเล่นบ้านนี้ก็ไปเล่นบ้านอื่นบ้างเนาะกระจายกระจายกันไป แสดงว่าเรา เป็นฝ่ายส่งเสริมสนับสนุนให้เพื่อนๆน่ะ ได้เวลาเราเองก็ได้ความสุขในการไปช่วยเหลือเพื่อนๆช่วยเหลือคนอื่น ลองดูนะคะใครที่ทำเวลาอยู่ ส่วนนี้สำคัญมาก หรือคุณจะทำเป็น คลิปยาวๆไว้ก็ได้ สักคลิป2คลิปเนาะ แล้วแต่ความสะดวกแต่ร้อยเพลย์ลิสต์เนี่ยดีที่สุด ลองทำดูนะคะ ช่วยได้เยอะมากอ่ะ คนที่ทำเวลาอยู่อ่ะช่วยได้เยอะจริงๆลองดูเด้อ ส่วนใครที่ผ่านแล้วอ่ะก็ไม่เป็นไรเนาะใครที่ยังไม่ผ่านอ่ะ ลองทำดู เพราะมันได้ผลแบบเต็ม 100% เลยแหละถ้าทำเพลย์ลิสต์ถ้าใครทำไม่เป็นให้เข้าไปดูหลังบ้านเด้อ ว่าเราจะทำยังไง ทางพี่ยูเขาจะแนะเขาจะสอนทุกอย่างอยู่ที่เราใส่ใจใฝ่รู้ที่จะทำมันหรือเปล่า ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็ให้เข้าไปถามพี่ยูเขา โดยการ ฝากจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่พรเห็นก่อนที่พรจะทำสำเร็จเนาะที่ผ่าน พี่ยูก็จะบอกมาทีละตอนทีละตอนทีละตอนอยู่ที่เราใส่ใจอ่านไหม จดหมายทุกฉบับ ที่มาจาก ทางพี่ยูเขาอะเราต้องอ่านต้องศึกษาอันไหนไม่เข้าใจก็ถามคนที่เขารู้เนาะถามคนที่เขา เข้าใจเราก็จะได้คำตอบ ถ้าคิดจะเดินทางสายนี้เราต้องขยันตั้งใจใฝ่ศึกษาที่จะ ทำสิ่งต่างๆให้มันสำเร็จเนาะถ้าเราไม่มีความตั้งใจต่อให้เพื่อนช่วยเรายังไงแต่ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองเราไม่ขยันผ่านแล้วก็จริง ไอ้เรื่องผ่านไม่ผ่านพรว่ามันง่ายมันจะไปยากตอนที่คุณไป เก็บเหรียญ ถ้าคุณไม่มีคอนเทนต์ดีๆไม่ขยันทำงานไม่ขยันส่งงาน พี่อยู่ก็ ไม่สนับสนุนยอดวิวคุณก็จะน้อยรายได้ก็จะน้อยแค่คุณเก็บ10เหรียญก็ยากแล้วแต่ถ้าคนไหนมีกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนเอามาโยนมาอะไรให้อะไรให้ อย่างเงี้ยมันก็ผ่านแต่ถ้าผ่านช่วงนั้นใครจะช่วยเราตลอดถูกไหม เราต้องทำเองด้วยเนาะฝากไว้เด้อ ว้าวนกสวยๆทั้งนั้นเลย ไปแล้วนะคะใครมีปัญหาอะไรยังไงก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะเนาะ จริงๆพรอยากทำให้เห็นแต่ว่าพรนำมาออกกำลังกายแล้วเครื่องอ่ะถือมาเครื่องเดียวไม่สามารถที่จะทำภาพประกอบได้เนาะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ